โอ้ย ขอดูหน่อย โอ้ย นอนหมุนลูกอะ ไม่เอาหรอก ขอดูหน่อย แม่เป็นคุณยายแล้วไง แม่เป็นยายหนูแล้วไง เฮ้ย แต่ขนาดสวย เนี่ยสาวสวยแม่เนี่ยดีใจจังหนูเป็นสาว ว้าย หนูเป็นผู้หญิงเด้อลูก ว้าย หนูเป็นผู้หญิง โอ้ย ห่วงลูก ให้แม่ดูหน่อยได้ไหม แม่ขอดูหน่อย ดูน้องนอนหน่อย ให้น้องนอน สละเสื้อขนสัตว์ให้ด้วยนะเนี่ยแม่เนี่ยเห็นไหม มันจะได้อุ่นนะ มีฮีตเตอร์ให้ด้วยนะ แต่ว่าก็ยังจะให้นะ โอ้ นุ่ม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  อ่ะ นุ่ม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  โคโค่ แม่ชื่อโคโค่ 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 เด็กน้อยน้อยชื่ออะไรมั่งก็ไม่รู้ ไม่รู้เยอะ โอ้ ตัว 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 อ่ะ ดู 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 นะ อ่ะ จะทับลูก โอ้ หมาแมวน้อย โอ้ย หมาแมวน้อยน่ะ อย่าทับลูกกู อย่างนี้เนา หอมหน่อยไหม หอมเด็กๆ บุ้ย หอมจุ๊บๆ อ่ะ หอม หอมได้แมวหน่อยก็ดี เอ้ย เอ้า สีเทาหมดเลยเนาะ ไม่มีสีส้มๆ เหรอ ฮะ มีสีส้มไหม ไม่มีสีส้มเลย เออ มีแต่สีแบบนี้เลย เต็มบ้านเต็มเมืองเลย เออ มีแต่สีแบบนี้หมดเลย เต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนี่ย